อ่ะสวัสดีจ้า สวัสดีนะคะสลาม1 2 3มาอีกแล้วจ้าวันนี้นะคะมาอีกแล้วจะมาเล่าเรื่อง ความรักนะจ๊ะความรักที่อยู่อิหร่านนั่นเอง ความรักกับสามีอิหร่าน ความรักกับหนุ่มอิหร่านอ่ะเราไม่ยืดเยื้อไม่เยินเยอะอ่ะเข้าประเด็นกันเลยนะคะ คือสามีกับเรานี่นะคะคุยกันว่านะคะ เรายอมแพ้เราไม่สู้ต่อนะคะ เขาก็ยอมแพ้เราก็ยอมแพ้เราไม่สู้เราไม่สามารถที่จะไปต่อด้วยกันได้นั่นเองยอมรับความพ่ายแพ้ต่อการใช้ชีวิตคู่นะคะ คนอื่นก็อาจจะไม่พูดอาจจะไม่เปิดดิฉันก็จะเปิดไปเลยนะคะจะเปิดประเด็นกันไปเลยคุยกันไปเลยคือเหนื่อยแล้วอะเธอ เหนื่อยเหนื่อยต้องมานั่งประดิษฐ์ประดอยเหนื่อยต้องมานั่งสร้างพงสร้างภาพอะไรไม่ไหวพอกันทีนะคะก็จะมาเล่าว่านะคะเรื่องราวมันเป็นยังไงแล้วก็ ตอนนี้ยังบอกไม่ได้หรอกว่าจะหย่ากันเมื่อไหร่ จะหย่ากันวันไหนมันจะสู้แล้วก็จะทนกันมาได้ถึงเมื่อไหร่นะคะ ก็ดูกันไปก่อนดูกันไปเรื่อยๆแต่ที่ตกลงกันไว้นะคะ ก็ประมาณสักปีหนึ่งนะคะ คือหันหน้ากลับมาคุยกัน มาใช้ชีวิตด้วยกันมาสู้ด้วยกันอีกสักตั้งหนึ่งนะแต่ก็ไม่รู้ว่าถึงตอนนั้นนะมันจะเป็นยังไงนะคะ เราก็จะมาเปิดตัวกันไปเลยจะบอกให้โลกรับรู้กันไปเลยจากคนชาวบ้านก็จะได้ไม่ต้องมานินทาทีหลังนะว่าชีวิตออนเป็นอย่างงู้นอย่างนี้งั้นงี้นะฟังกันไปเลยให้มันจบกันไปสู่ เรื่องที่เราทะเลาะกันใหญ่ๆนั้นก็จะเป็นเรื่อง ความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันนะคะความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน เขาชอบวางอำนาจบีบบังคับชอบ เขาเรียกอะไรบังคับเรา ซึ่งเราเป็นคนทำงาน เราก็แบบพอมีตรงมีตังหน่อยก็แบบพยองหน่อยนะบังคับกูไม่ได้อะ <laughs> มันก็เป็นอย่างนั้นนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้เลี้ยงเราเข้าใจเปล่าคือเขาไม่ได้หาเงินเลี้ยงเราถามว่าเราฟังเขาไหมก็ฟังในระดับหนึ่งให้เกียรติเขาในระดับหนึ่งนะคะให้เกียรติเขาในระดับหนึ่งในฐานะสามีนะคะ แต่เราก็ไม่ได้แบบว่าจะยอมทุกสิ่งทุกอย่างคือมันยอมกันไม่ได้นะทุกคน เราก็คุยกับเขาเรื่อง การ เขาเรียกอะไรวางอนาคตนะคะเราบอกว่าเนี่ยอนาคตเราอยู่ด้วยกันมา10 กว่าปีแล้ว ไม่มีเหี้ยอะไรดีขึ้นเลย มีแต่ชีวิตเน่าๆนะคะ มาเริ่มต้นกันใหม่ไหมเราบอกอ่ะอยู่ไปหางานทำโน่นนั่นนี่เขาก็บอกว่าไม่ไปฉันเหนื่อย ฉันไม่อยากทำงานนะคะมันนอน24ชั่วโมงฉันไปทำงาน7 โมงกลับมามันยังนอนอยู่ที่เดิมนะคะ มันบอกว่ามันตื่นขึ้นมาแล้วมันปวดหัวมันเดินไม่ได้มันจะตายคือแบบ มันเหนื่อยมันเป็นโรคโน่นโรคนี่คือแบบสารพัดโรคนะคะ เราก็เลยบอกว่าเขาเป็นจอมบงการนะคะคุณจะบงการฉันทุกอย่างไม่ได้คือฉันไม่สามารถนะฉันไม่ใช่ผู้หญิงอิหร่านนะคะ ทุกวันนี้ฉันมีชีวิตฉันสู้ด้วยตัวของฉันเองนะคะคุณไม่ได้สู้นะฉันขอให้คุณมายืนคู่แล้วก็เดินไปด้วยกันนะเขาก็บอกว่าเขาไม่สามารถทำได้ เขาเป็นคนอิหร่านเขาเป็นอย่างนี้แหละ อะไรก็ไม่เอาอะไรก็ไม่สู้ทั้งนั้นนะจ๊ะ แล้วเขาก็ยอมรับนะคะเขายอมรับว่าตัวเขาเองอ่ะ ไม่มีประสิทธิภาพมากพอนะ เขาไม่สู้เขาบอกเลยเขาบอกเลยว่าเขาไม่สู้เขาไม่มีประสิทธิภาพมากพอเขาทำไม่ได้ เธอจะไปทำงานเธอก็ทำไปสิเงินเดือนก็ของเธอ เขาไม่ได้ใช้เงินกับเรานี่เขาบอกงี้เราก็เลยบอกเฮ้ยมันไม่ได้มีผัวมันก็ต้องสร้างอนาคตไปด้วยกันไหมเผื่อเราซื้อบ้านซื้อรถด้วยกันโน่นนั่นนี่เขาก็บอกไม่เอา ก็บอกเออไม่เอาก็ไม่ต้องเอาแล้วเราไม่ได้วอนวอนเขามาแค่แบบว่าปี2ปีนะพูดกับเขามา7 ปีแล้ว เราเลยมีความรู้สึกว่าเอามีผัวเหมือนไม่มีมีทำไมวะ เราก็เลยบอกเขาไปอย่างนี้เราก็เลยทะเลาะกันแล้วก็มีหลายๆเรื่องที่ทะเลาะกันนะวันหลังมาเล่าให้ฟัง พูดไปพูดมาเหมือนจะงงนะ เดี๋ยววันหลังมาเล่าให้ฟังนะเรื่องมันเยอะ ประเด็นก็คือสิ่งที่เรารับไม่ได้เรื่องของเขาก็คือขี้เกียจ นั่นแหละเหมือนคลิปที่แล้วพูดไปเลยขี้เกียจแม่งขี้เกียจขี้เกียจที่หายดอกขี้เกียจโคตรพ่อโคตรแม่มันขี้เกียจมากเลย สำออย ป่วยทุกวัน วันละโรค2โรควันละ3โรคป่วยทุกวัน ชอบพูดจาหยาบคายชอบด่าหยาบคายชอบเปรียบเทียบชอบด่าถึงโคตรเง่าสกลาดชอบด่าอีกะหรี่อีโนนอีนี่นะชอบด่าอันนี้คือ <laughs> ไม่อยากจะพูดออกมาเลยแต่พูดให้มันจบๆไปคือเหนื่อยแล้ว ชอบด่าชอบพูดจาแบบหยาบคายชอบบังคับนะฮะ ชอบมโนชอบคิดไปเอง แล้วเขาเป็นคนที่คิดลบ ซึ่งเราเป็นคนคิดบวก เราอยู่กับชีวิตที่แบบคิดบวกพอชีวิตเราผ่านอะไรมาเยอะมากเราเหนื่อย เราเป็นคนคิดบวก ต่อให้คิดบวกขนาดไหนนะคะทุกคนต่อให้เราคิดบวกขนาดไหนถ้าอยู่กับคนที่คิดลบ24ชั่วโมงนะ พลังคุณจะลด พลังคุณจะหมด เราอ่ะเป็นคนที่คิดบวกเต็มร้อยเราสู้มาเยอะ เราเจ็บมาเยอะเราเหนื่อยมาเยอะพลังเราโหตื่นเช้ามา พลังเราเยอะพอได้ฟังคำพูดหรือการพลังบวกของเขานี่ พลังเราจะลดมันจะหาย เราก็เลยมีความรู้สึกว่าไอ้เหี้ย กูเหนื่อยแล้วไหม มันไม่มีความสุขเลยยิ่งอยู่ไปมันยิ่งทรมานกันเธอก็ทรมานฉันก็ทรมาน เราแยกกันด้วยความเป็นเพื่อนที่รักแล้วก็เป็นห่วงกันดีไหมเพราะว่ายังไงเราก็มีความรู้สึกดีๆต่อกันอยู่ เรายังห่วงใยกันเรายังเป็นเหมือนครอบครัวกันอยู่นะฮะให้อยู่แบบนั้นดีกว่า เราก็ยังบอกว่าถ้าเราเลิกกันไปเราก็คง อาจจะยังอยู่บ้านหลังเดียวกันก็ได้มึง อาจจะยังอยู่บ้านหลังเดียวกันก็ได้คืออาจจะยังช่วยเหลือกันอาจจะยังต้องดูแลกันอยู่นะเพราะว่าเราก็ไม่คิดจะมีใครตอนนี้เพราะว่าเราเหนื่อยมาก คือเราเหนื่อยกับพลังลบๆคือเราเป็นคน energy เยอะ พอเวลาเราเจอพลังลบๆอ่ะ แกพอลองเจอคนที่พลังพ่นพลังลบใส่แกตลอดเวลาแกจะเหนื่อย energy แกจะหาย มันจะค่อยๆหายไปมันจะทำให้เราไม่มีความสุข ก็เลยมีความรู้สึกว่าไอ้ห่าตัวกูก็เป็นคนที่ร่าเริงสดใสนี่หว่าเป็นคนที่มีความสุข ที่ผ่านมาคือทำไมความสุขมันหายไปไหน energy มันหายไปไหน ต้องรีบบอกตัวเองว่ามึงต้องลุกนะ ต้องออกมาจากตรงนั้นนะ จริงๆถ้าเราอยู่ใกล้คนที่พลังลบๆคิดลบๆอะ ชีวิตเราแม่งจะมีแต่ถอยเว้ย บอกตัวเองว่าไม่ได้นะคะ ต้อง move on มึงต้องลุกไม่ได้ละเราจะอยู่ใกล้คนที่พ่นพลังลบๆใส่เราตลอดเวลาไม่ได้นะคะมันเหนื่อย มันจะทำให้เราแย่ไปด้วยอ่ะฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันก่อน ก็อาจจะพูดวกไปวนมาคือแบบไม่รู้นะคะประมาณนั้นแหละก็ขอโทษขออภัยก็ขอให้เม้นมาบอกกันด้วยว่า ต้องพูดยังไงลักษณะยังไงเพราะว่าน้อยด้อยประสบการณ์อยู่นะแล้วก็ต่อไปก็น่าจะมีการเขียนสคริปต์ให้มันพูดจากกระฉับกระเฉงแล้วก็ กระทัดรัด ชัดถ้อยชัดคำ ได้ใจความให้มันมากขึ้นนะคะเพราะว่า ตอนนี้แล้วก็ไม่มีเวลาทำคลิปเลยเพราะว่ามีเพื่อนคนไทยในอิหร่านที่เพิ่งเสียชีวิตไปประมาณ 2-3 วันที่แล้วนะ เราก็เลยไปงานศพไปโน่นไปนี่ทำให้เราไม่มีเวลาทำคลิปนะ เราก็เพิ่งไปงานศพเพื่อนคนไทยที่อิหร่านมา คนไทยที่เสียชีวิตในอิหร่านก็เยอะมากนะคะก็เลยไม่มีเวลาทำคลิปเราก็ต้องรีบลงคลิปไปก่อนนะคะเพราะว่า ทางบริษัทเขาก็ทวงมาเราก็ต้องลงนะคะก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันก่อนขอบคุณมากสวัสดีจ้า